สวัสดีค่ะ ชาว Brookhaven ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกับน้องมิวเช่นเคย ตอนนี้พี่ก็ได้รอน้องมิวมาสักระยะแล้วแหละ แต่น้องมิวยังไม่เข้ามา โอเค รอต่อไปยาวๆ ทักไปแล้วประมาณสิบนาทีเห็นอยู่ใน map Blox Fruits ชวนน้องมิวมาทำไมน่ะเหรอ <laughs> นั่นก็เพราะว่าพี่จะหาแฟนให้กับน้องมิว ไม่รู้ว่าคนในนี้เนี่ยสนใจน้องมิวหรือเปล่า แต่เราจะไม่บอกน้องมิวหรอกนะว่าชวนน้องมิวมาทำอะไร แล้วแค่พิมพ์ไปบอกว่าอยากเล่นด้วยไหม จอยตามมานะ อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โสดแล้วมาจีบได้ คนนี้แหละน่าจะเป็นสเปคของน้องมิว คนไทยซะด้วย โอ้ น้องมิวมาแล้วทุกคน โอเค น้องมิวมาแล้ว กดดูหน่อยซิว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ๋อ ผู้ชายเบคอน โอเค แต่ไม่ใช่สายเปย์นะ ดูทรงน่าจะสายฟรีน้องมิว เขาไม่ชอบสายฟรีอะทุกคน นี่ไง น้องมิวมาแล้ว เป็นสัตว์เหมือนกับเราเลย แต่เราพูดกับเขา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ เราพูดไม่เพราะ เราพิมพ์ไปว่านี่นาย เออ พบกันครั้งแรกเราต้องพิมพ์ไปบอกว่า สวัสดีค่ะ มีอะไรหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องมิวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ หนุ่มทรงตัดอ้อย เสื้อตัดอ้อยเนี่ย น่าจะเป็นสเปคของน้องมิว แต่เบคอนน้องมิวอาจจะไม่ชอบก็ได้ เอ้ย เขาไม่พิมพ์คุยกับเรา โอเค โอเค ไม่เป็นไร น้องมิว น้องมิว น้อง น้องหอย <laughs> โอ๊ย ไม่มีอะไร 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 วันนี้จะพามาดูบ้าน เออ โกหกน้องมิว จะพามาดูบ้าน อ๋อ ตามมานะ เอ้ย เดี๋ยวน้องมิวเขา warp ไม่เป็นนี่นะ โอเค งั้นเราก็เรียกรถ เพราะว่าตอนเราเล่นครั้งแรกเราก็ warp ไม่เป็นเหมือนกัน เรายังไม่สอนการ warp น้องมิวอ่ะ กดบ้าน warp เราจะเอารถมอไซค์ปะ มาเร็ว มามามาขึ้นขึ้น โอเค เออ ไม่ต้องบอกให้ยาก อุ้ยอุ้ย ทุกคน พี่สงสัยอะว่าใครที่ขับรถนี่มีคนขับรถตรงสักคนไหม ขาถึงเหรอ อู้ ขาถึงเหรอ ขาไม่ถึง มือก็ไม่ถึงด้วย ต้องมีบูลลี่ว่ะ เออ บูลลี่อ่ะ ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาอวด game pass กับน้องมิวก่อน ว่าน้องมิวเขาจะอยากได้ปะ มานี่ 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 อะไร เมื่อกี้พิมพ์อะไรสั้นๆ เมื่อกี้ อ่านไม่ทัน ขอสั้นแขนสั้น เออ ขออะไรวะ แขนสั้น มาตามมาตามมา เออ ตามมา แล้วก็พิมพ์บอกน้องมิว กดซื้อบ้านสิ สร้างบ้านของน้องมิว สร้างได้ไหม <laughs> สร้างได้ไหม กดไม่ได้ น้องมิวเขาไม่มี game pass แกล้งน้องมิว ดูนี่นะ เออ เราจะเอาบ้านอะไรอวดน้องมิวดี นี่ บ้านหลังนี้ดีกว่ารู้ดี อ้าว <laughs> น้องมิวประหลาดใจปะล่ะ ฮ่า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  เกมดี เกม bug โอ้ไม่ bug เออ น้องมิวไม่ได้เติมหรอ เออ น้องมิวไม่ได้เติมหรอ ไม่ได้เติมหรอ ไม่อ่ะ นึกว่ามีตังเติมแล้วอ่ะ เออ นึกว่ามีตังเติมแล้วอ่ะ ฮะ ตรงเนี้ยเขาต้องเติมเงิน มีสิ มีสิก็เติมสิ เออ เอาเหรอ ใช่ ใช่ ใช้ตังซื้อ แสดงว่าน้องมิวไม่ได้เติมใช่ไหม แพงไหมอ่ะ <laughs> อวดบ้านน้องมิว บ้านสวยไหม อยากได้ปะล่ะ อยากได้ปะล่ะ อยากได้ไหมเออ อยากได้ไหม สวยจะเติมให้เหรอ เชื่อ ใครจะไปเติมให้ <laughs> ไม่ เออ ไม่ ไม่เติมให้หรอก ว่าแย่จังคนไม่มีตังเติม ว่าใจร้ายไม่ต้องมาว่าใจร้ายเลย ว่าคนไม่มีตังเติมว่า สวยละสิ ดูดูสวยละสิ เออ ไม่มีแบบเขาละดี ทุกคนคะ ใครที่อยากเปย์น้องมิวก็มาเปย์ได้นะ เออ น้องมิวจะได้มีบ้านสวยๆ ขอพี่ชายสิ เออ ขอพี่ชาย หาตู้เซฟดีกว่าทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวซื้อมั่ง เออ เดี๋ยวซื้อมั่ง ให้มันจริงเหอะ บ้านสวยไหม บ้านสวยไหม บ้านพี่สวยไหมน้อง ฮะ บ้านพี่สวยไหม สวยเออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาอวดเฉยๆ
Okay.
เอ้ย ลืมไปวันนี้เราจะมาหาแฟนให้กับน้องมิวนี่นะ เออ มาอวดบ้านซะงั้นป้าปะน้องมิว ป้าป้าเร็วๆ มานี่ มานี่ ปะทุกคนพาน้องมิวไปจีบหนุ่มป้าปะมีอะไรหรอ มานี่ มานี่ เออ อวดบ้านแล้วก็พาไปจีบหนุ่มต่อ เดี๋ยวให้พี่อั๋นซื้อบ้านให้ เฮ้อ ฝันไปเถอะ Robux ของพี่อั๋นหมดแล้ว Robux พี่อั๋นหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอางี้แหละ เฮ้ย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  เฮ้ย รถรถผีสิง เฮ้ย รถผีสิงไม่มีคน เฮ้ย ทุกคน รถผีสิงไม่มีคน โอ้ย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 อะไรอะอะไรอะ น้องมิวพิมพ์อะไรไม่จริงหรอก เออ ไม่จริงก็ ก็แล้วแต่ โอ้โห อะไร อะไรควาย อะไรควายอะไร น้องมิวชอบหมอไหม น้องมิวชอบหมอเออคนนี้เป็นหมอ หมอนะจ๊ะเห็นไหมผู้หญิงหรือผู้ชายนอคุณหมอนี่โอเคน้องผู้ชายดีจ้ะคุณหมอหมอชอบโกหกอะไรหมอชอบโกหกฮะฮะฮะเดี๋ยวนะป่วยไหมคะคนสวยฮะหมอหมอเป็นผู้หญิงเหรอหมอเป็นผู้หญิงเหรอแย่จังพอดีน้องเราชอบหมออ่ะเออป่วยไหมครับคนสวยแม่เปลี่ยนจากค่ะเป็นครับเลยไม่เอาและไม่เอาคนนี้ไม่น่าไว้วางใจป้าป้าคนนี้คนนี้คนนี้เออคนนี้คนนี้คนนี้กดดูผู้ชายไหมโอเคผู้ชายดีจ้าสุดดอดีจ้าก้มก้มดูก้มดูอย่างแงหน้ามันจะมองไม่เห็นก้มก้มดีจ้าครับคือว่านะคนนี้ชื่อน้องมิวนะคนเนี้ยน้องเขาโสดสนใจเป้าครับเฮ้ยสนใจจริงเหรอจุดจุดจุดน้องมิวจุดจุดจุดแล้วทุกคนสนใจเป้าสนใจไหมอ้าวโนเพิ่งมาตอบว่าโนเอ้ยสนใจเธอสนใจเธอน้องเราอ่ะน่ารักนะไม่เอาจริงเหรอไม่เอาจริงเหรอไม่เอาจริงเหรอไม่เอาเออน้องมิวผู้ชายเขาไม่เอาอ่ะเออน้องมิวผู้ชายเขาไม่เอาอ่ะทำไงดีบอกแล้วบอกแล้วหัดเป็นคนนิสัยดีๆอย่าเลือนอ้าวอ้าวอ้าวอะไรกำลังจะกดท่าทางปลอบใจไม่มีใครสู้พี่อั๋นได้หรอกโอ้บอกแล้วทำไมชอบเด็กดันปากเสียด้วยวะน้องมิวอ่ะทำไมปากเสียจังเลยไหนบอกว่าไม่ชอบพี่อั๋นแล้วไงเปล่าไม่มีอะไรอะไรเปล่าไม่มีอะไรเขาเขาเขาพิมพ์คุยกับใครอ่ะป่ะน้องมิวขึ้นหลังเร็วเดี๋ยวพี่พาไปหาผู้ต่อไม่มีใครสนใจน้องมิวใช่ปะหาเคาะบ้านนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคนคนนี้แหละอาจจะเป็นเนื้อคู่น้องมิวอ้าวนั่นผู้หญิงผู้หญิงวิ่งมาอย่าบอกนะว่าเป็นแฟนกันไม่เป็นไรน้องมิวชอบแย่งแฟนชาวบ้านเพราะฉะนั้นจะแย่งแฟนให้กับน้องมิวผู้ชายหรือเปล่าเออผู้ชายแล้วคนเนี้ยผู้หญิงเอ้ยมาได้ยังไงวะเนี่ยไอตัวดำๆเนี่ยดีจ้าอ้าวดีจ้าดีจ้าดีจ้าเอ้ยดีจ้าดีจ้าดีจ้าหวัดดีคนไทยไหมเขาไม่พูดกับเรานี่บ้านหรือค่ายโจรเออน่าจะเป็นค่ายโจรนะมาน้องมิวน้องมิวมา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 อย่าอย่าอย่าไปวุ่นวายบ้านคนอื่นเขาปะปะปะเออปะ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ประตูทางนี้ทางนี้เราจะไม่วุ่นวายกับเขาเขาไม่ใช่คนไทยเขาไม่มีอัธยาศัยที่ดีข้างล่างก็โอนอัวเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรน่ะจะไม่มีใครเอาน้องมิวจริงๆเหรอเนี่ยโอเคต่อไปคงจะเป็นแมปจุดพักใจละกันผู้ชายแมปนั้นมีแต่เลื้อนๆทั้งนั้นเลยทุกคน เฮ้อ <laughs> นี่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 หนุ่มหัวโล้นลงตรงนี้ก่อนนะน้องมิวดีจ้าหนุ่มหัวโล้นดีจ้า สงสัยไม่ว่างน้องมิวแย่แล้วไม่ต้องมาหา จะบอกว่าแย่แล้วอายไอหยอน้องมิวขายไม่ออกเออไม่มีใครอยากได้น้องมิวเลยอะไม่ได้นะเราต้องเอาน้องมิวไปขายให้ใครสักคนหนึ่งแล้วน้องมิวจะได้ไม่ยุ่งกับพี่อั๋นมีพี่อั๋นอยู่นี่นาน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 ตกลงกันแล้วเออตกลงกันแล้ว งั้นยุ่งกับพี่อั๋นเปิดหน้านะคือเปล่าเปล่าไม่มีอะไรเนี่ยอีกแล้วโอเคไหมถ้ายุ่งกับพี่อั๋นน่ะจะเปิดหน้าน้องมิวนะตกลงกันแล้วคือว่านะทุกคนพี่นะได้ตกลงกับน้องมิวไว้ว่าตอนที่พี่ไปเที่ยวบ้านน้องมิวนะแต่น้องมิวก็อยู่ไม่นานหรอกน้องมิวอยู่แป๊บเดียวแค่ไปกินชาบูแล้วน้องมิวก็กลับคือเราสองคนถ่ายรูปกันไว้ไงถ้าสมมุติว่าถ้าพี่เปิดหน้าน้องมิวอ่ะน้องมิวก็จะเปิดหน้าพี่ด้วยเพราะฉะนั้นเราทั้งสองก็เลยตกลงกันไว้ว่าถ้าพี่เปิดหน้าน้องมิวน้องมิวจะเปิดหน้าพี่แล้วก็น้องมิวเขาจะแบบแกล้งจีบพี่อันอีกอ่ะเออไม่เอาไม่เอานิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีเออนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีอย่าบอกนะว่ารู้จักเรามาอ่อนอัวแบบนี้ไม่ยุ่งก็ได้เฮ้อ
Okay.
ไม่ยุ่งก็ได้ป้าน้องมิวมีคนรู้จักเราเยอะแล้วอ่ะเออป้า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 โอเคค่ะทุกคนก็น้องมิวก็ขายไม่ออกอะนะวันนี้ก็ได้แค่พาน้องมิวมาอวดบ้านโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอรับชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสิน้องมิวเออเราต้องพิมพ์บอกเขาเนาะไอ้บ๊ายบายสิอัดคลิปอยู่นะเนี่ย ดื้อด้านบายใครเออช่างเถอะไปละ